ถึงแม้ว่าเกมลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสะดุดโดยการเสมอเบรนท์ฟอร์ดไป 3-3 แต่อย่างไรก็ตามครับทางหงแดงก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกโดยการบุกไปถล่มทางด้านของ FC ปอร์โตถึงเอสตาดิโอเดดากลาวมา 1-5 ซึ่งน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีก่อนที่จะกลับไปเล่นในเกมลีกอีกครั้งพอเนื่องจากในสุดสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลต้องมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Manchester City โดยการแข่งขันดังกล่าวครับจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม เวลา 22:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยครับและเช่นเคยว่าก่อนที่เกมการแข่งขันประจำสัปดาห์ของลิเวอร์พูลนั้นจะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงและผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยโดยถ้าพูดถึงสถิติการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาทีมแชมป์เก่าอย่างซิตี้เป็นทีมที่ทำได้ดีกว่าเพราะทั้ง2เกมในพรีเมียร์ลีกที่ทั้งคู่เจอกันเกมแรกเป็นการพบกันในเอติฮัดสเตเดียมบ้านของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเป็นทางเรือใบสีฟ้าที่เปิดบ้านยันเสมอกับทางหงแดงไปได้1-1 ต่อโดยในเกมนัดที่2ในบ้านของลิเวอร์พูลทางด้านของลิเวอร์พูลครับโดนทางด้านของแมนซิตี้ถล่มไปขาดลอย1-4 เพราะเนื่องจากในตอนนั้นครับลิเวอร์พูลไม่มีคู่เซนเตอร์อาชีพและพวกเขาก็ตัดสินใจส่งทางด้านของฟาบินโญรวมถึงกัปตันทีมอย่างเฮนโดลงเป็นเซนเตอร์จำเป็นในเกมดังกล่าวแต่ทว่าในเกมนี้ครับทั้งคู่มีสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นั่นจึงทำให้เกมนี้น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่สูสีและขับเคี่ยวกันมันพอสมควรเลยแหละครับเอาละครับต่อมาเราไปดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันก่อนเลยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความยอดเยี่ยมของเคอร์ติสโจนในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีส่วนเกือบทุกประตูที่ทางหงแดงทำใส่ FC ปอร์โตได้เท่านั้นยังไม่พอครับถ้าหากย้อนกลับไปในเกมคาราบาวคัพที่พบกับนอริชรวมถึงเกมลีกที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดโจนส์ทำผลงานได้ดีตลอด3นัดที่เขานั้นได้รับโอกาสมันจึงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาอาจจะเป็นหนึ่งใน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะได้รับโอกาสลงสนาม3ประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรบาโตฟริมิโนกลับมาทำประตูได้พร้อมกันอีกครั้งในเกมที่พบกับปอร์โตซึ่งนั่นน่าจะทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นก่อนเกมที่จะพบกับซิตี้ส่วนในด้านของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บสำหรับทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับในรายเดิมๆก็มีทางด้านของเตียโก อัลคันทาร่าและก็ฮาวิเอเลียตส่วนทางด้านของเนโกวิลเลียมส์และก็นาบีเกตายังต้องรอเช็คความฟิตแถมในเกมที่พบกับปอร์โต้ครับลิเวอร์พูลก็มีการ rotation นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวานั่นก็คือส่งทางด้านของเจมิลเนอร์ลงไปแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ซึ่งก็เป็นที่คาดกันว่าในเกมที่จะพบกับ Manchester City เยเกนคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอาริซอนเบรเกอร์ แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้าย แบ็กทางฝั่งขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์เป็นทางด้านของโจเอลมาติปจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดส่วนแบ็กซ้ายเป็นแอนดี้โรเบร์ตสันขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลางมีทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมจะยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของฟาบินโยและเคอร์ติสโจนส่วน3ประสานในแดนหน้าครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และน่าจะเปลี่ยนใช้ทางด้านของโรบาโตฟริมิโนแทนที่ของดิโอโกโจตานั่นเองแหละครับต่อมาครับเรามาดูความพร้อมของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง Manchester City กันบ้างฐานะของเรือใบสีฟ้าดูเหมือนจะมีฟอร์มที่ตรงข้ามกับลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะเชลซีได้1-0 แต่ในช่วงกลางสัปดาห์ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับพวกเขากลับต้องปาใช้กับทางด้านของเปแอสเชในพาร์คเดอแพรงไป2-0 ส่วนในเรื่องของการ rotation นักเตะครับทางด้านของเรือใบสีฟ้าก็มีให้เห็นเช่นกันแต่ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าตัวจริงและตัวสำรองของเป๊ป กวาร์ดิโอลานักเตะแต่ละตำแหน่งดูเหมือนจะมีศักยภาพที่ใกล้เคียงกันซึ่งก็น่าจะสามารถทดแทนกันได้แบบสบายๆส่วนในเรื่องของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บของทางเรือใบสีฟ้าครับก็มีเพียงแค่ในรายของอิลคายกุนโดการเพียงเท่านั้นที่เขาไม่น่าจะช่วยทีมในเกมนี้ได้ส่วนทางด้านของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกยังคงต้องรอเช็คความฟิตว่าเขานั้นจะหายทันในเกมที่พบกับหงแดงหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่ได้กล่าวไปครับว่านั่นไม่น่าจะใช่ปัญหาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพราะนักเตะที่เขานั้นมีใช้งานดูจะเพียงพอที่จะพบกับลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นที่คาดกันว่า11ตัวจริงที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะจัดลงสนามน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันนำโดยผู้รักษาประตูชาวบราซิลอย่างแอเดสันแนวรับ4คนของพวกเขาไล่จากขวาไปซ้ายครับทางแบ็คขวาเป็นคลายวอลเกอร์คู่เซนเตอร์น่าจะกลับมาเลือกใช้ทางด้านของรูเบน ดิอาสจับคู่กับอาเมริกลาปอร์ตโดยมีทางด้านของเชลคันเซโลยืนเป็นแบ็กซ้ายสามมิดฟิลด์ตรงกลางของพวกเขาน่าจะเป็นทางด้านของเบดาโดซิลวาใจเย็นประสานงานในแดนกลางร่วมกับทางด้านของโรดรีและก็เควินเดอบรอยสามตัวรุกครับทางขวาเป็นกาเบรียลเคซุสตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนและทางฝั่งซ้ายเป็นแจ็คกรีลิชเอาเลยครับและเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงณเวลานี้ครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนั้นอยู่ในสภาพทีมที่พร้อมจะพบกันและทั้งคู่ก็ต่างต้องการ3แต้มที่สำคัญนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าในเกมนี้ทั้งคู่อาจจะไม่ติดประมาทและน่าจะพยายามให้ทีมนั้นไม่เสียประตูและผลการแข่งขันที่ถูกคาดการณ์ครับคาดกันว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไป1-1 แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผลการแข่งขันของคู่นี้จะจบลงยังไงก็สามารถทายผลไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับสวัสดีครับ